สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา PERSES ครับ
ครับ
ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อย ค่ะเราก็ได้
ครับผมก็ เปิดตัวนะครับผม BLKGEM นะครับ เป็นโรงเรียน ฝึกสอนศิลปินแบบ professional นะครับผมก็อย่างที่บอกครับพวกเราได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่ พวกเราเรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยที่แบบได้รับ
แรกๆเลย
แบบว่า หลักสูตรจากทาง BLKGEM ครับแต่ว่าแต่ก่อนก็ยังเป็นแบบHarlem Shake กับทาง GMM Music อะไรครับแต่ตอนนี้แบบเปิดมาเป็นแบบ BLKGEM แล้วแบบยิ่งใหญ่มากๆอะไรครับก็ขอบคุณที่ บ่มเพาะพวกเราอย่างดีครับ แล้ววันนี้ก็เห็นความสำเร็จของ พี่เจด้าแล้ว แล้วก็คุณฟ้าใหม่ร่วมมือกันในวันนี้แบบยิ่งใหญ่มากๆ
ค่ะ
อยากแบบเชิญชวนทุกคนมาจริงๆ เพราะว่าที่นี่คือแบบ มืออาชีพครับ
หลังจากนี้เราจะก้าวสู่ระดับแบบว่าอินเตอร์แล้วความพร้อมมันยังไงบ้าง
พร้อมเรา
จริงๆเราก็เคยแต่ว่าจริงๆเราเคยไปโชว์ที่ต่างประเทศมาก็หลายครั้งแล้วอะไรครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยากได้ไปงานที่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อ่าใช่
เออ
อ่า
มันคือ goal ที่เราเป้าแต่วางเป้าหมายไว้ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็การแบบว่าเตรียมพร้อมของเราก็ไม่มีอะไรมากครับแค่แบบว่าซ้อมให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่แบบพวกเราจะทำได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าซ้อม พอเราไปต่างประเทศก็จะอยากให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของพวกเราตัวตนของ PERSES มากที่สุดอะไรเงี้ยพวกเราก็จะเต็มที่กับทุกครั้งครับไม่ว่าจะต่างประเทศที่ไทยหรือที่ไหนก็ตามก็
ครับ
เราจะได้เจอกับทุกๆคนในทุกๆงานนะครับ
ครับ
ค่ะแต่อย่างที่ผ่านมาพวกเราสร้างมาตรฐานไว้ดีมากเลยค่ะแล้วหลังจากเนี้ยต่อไปจากนี้มันจะต้องมีความกดดันแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันจะต้องแบบว่า advance ขึ้นไปขั้นนี้
โอ้
จริงๆสำหรับต่อไปเราก็เหมือนอยากให้ทุกคนได้เห็นเราในมุมมองใหม่ๆมากกว่าอยากให้แบบเห็นในมุมเราที่แบบอาจจะยังไม่เคยเห็น
เออ
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็มีกับเรียนคลาสเสริมต่างๆ ที่แบบว่าเข้ามาทั้งเต้นทั้งร้องหรืออะไรเงี้ยครับผมใช่ก็จะมีทั้งคลาสฮิปฮอปคลาสแจ๊สอะไรเงี้ยที่ยังเรียนกันอยู่
ค่ะ
ใช่
จริงตอนนี้เรากลับไปเหมือนแบบกลับไปเป็น trainee อีกครั้งอะไรครับเพราะว่าเร
ยังพัฒนาตัวเองอยู่
เออ
าแบบว่าเรียนหนักกว่าตอนเป็น trainee อีกตอนนี้ครับผมใช่
ค่ะ ทีนี้แฟนๆจะได้เห็นความพิเศษอะไรจากพวกเราบ้าง
ความพิเศษคิดว่า
แนวเพลงใหม่ๆ
แนวเพลงใหม่ๆ
ท่าเต้นแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าอาจจะหวือหวาขึ้น
แล้วก็เห็น PERSES ที่โตขึ้นครับแบบ
ค่ะ
แนวใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดครับ
ใช่ใช่
ครับ
พออย่างนี้มันก็จะมีเป้าหมายอย่างที่บอกว่าพอเราโตขึ้นเป้าหมายของพวกเราตรงเนี้ยอ่ะโอเคนานาชาติไปแล้วมันจะต้องมีเป้าหมายที่มันสูงสุดของพวกเราพวกเราได้ตั้งไว้ไหมว่า
โอ้ยจักรวาลครับ
เอ้ย
ไปเล่นให้มนุษย์ต่างดาวดูอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เป้าหมายเหรอ
เออ
ถ้าก็คงเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองมั้ง
เออ
เออใช่ใช่ใช่ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งจุดหมายหนึ่งที่ถ้าเกิดมันผ่านมันไปได้มันก็น่าจะแบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ว่าแบบเรามีเพลงเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่
จะมีเมื่อไหร่นั้นยังไม่ทราบ
ใช่ครับผม
ครับ
<laughs> เราล่ะคะมีอะไรจะแบบว่าบอกแฟนๆบ้างณวันนี้แล้ว
ก็ อยากให้แฟนๆรอติดตามครับผมสำหรับอนาคตของ PERSES แล้วก็อนาคตของ Black Gem ที่เราจะมาร่วมมือกัน แล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้เห็นเวอร์ชันใหม่ๆของทั้ง PERSES Wiz Alala หรือว่าทุกคนที่อยู่ในค่าย GMM Music ทุกคน จะได้เห็นทุกคนเติบโตขึ้นไปพร้อมกับ Black Gem แล้วก็ ค่ายของเราครับ
เออเรามองแบบว่าวงการเพลงบ้านเรายังไงบ้าง T-Pop เรา
อุ๊ยตอนนี้แบบดูเดือดอะตอนนี้ขาขึ้นมากเพราะว่า ตอนนี้แบบว่าเอ้ยวงการ T-Pop เริ่มแบบ ผลิตศิลปินออกมาเยอะมากแบบ
ค่ะ
boy group girl group ก็แบบเยอะขึ้นมากๆครับ
เออ
ตอนนี้แบบวงการกำลังแบบฉูดฉาดเลยตอนนี้ต้องรอติดตามแบบอยากมีเพื่อนๆเยอะๆครับเพราะเราเองก็เป็นน้องใหม่อยู่
แล้วเราไม่ เออ
ครับ
ไม่กดดันหรอเพราะว่าเนื่องจากว่ามีน้องศิลปินน้องใหม่เกิดขึ้นไปทุกวันนี้
ไม่กดดัน จริงๆผมว่าทุกศิลปินไม่เหมือนกันเลยอะครับมันมีแบบจุดแตกต่างกันแบบ
ค่ะ คนละ character
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เอกลักษณ์เฉพาะตัวกันหมดเลยครับ ก็วิทุกคนจะแบบเลือกชิมดูเลือกแบบเลือก support อะไรครับ แต่เรา support ทุกวงอยู่แล้วครับ
ครับผม
แล้วอย่างผลงานล่าสุดที่แฟนๆจะได้แบบเซอร์ไพรส์จากพวกเรา ฝากกิจกรรมหน่อย
ผลงานล่าสุด ผลงานต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
Gotcha Pop ครับอ๋อ
เขาชอบป๊อปไง
เดือนหน้า
ในเดือนหน้าครับวันที่ 11 พฤษภาคมครับ
ใช่ครับ
ก็เราจะมีขึ้นคอนเสิร์ต Gotcha Pop กันนะครับ ก็รับรองว่ามีโชว์อะไรใหม่ๆ โชว์พิเศษ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ครับผม
บอกเลยว่าแรงมากเลยครับ <laughs> แรงเลยอ่ะอันนี้ครับผม
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายขอตัวแทนหน่อยฝากงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากพวกเรา PERSES ด้วยนะครับผมแล้วก็ BLKGEM ครับผมก็เรากับทางแบบว่าทีมครูของ BLKGEM ก็แบบ เขาเรียกอะไรเดินทางกันมาแบบตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็แบบดีใจมากๆกับทีมครูๆทุกคนเลยนะครับ
ครับ
ทีมครูๆทุกคนคือแบบว่าเก่งมากๆมีประสบการณ์กันมาแบบโชกโชนมากๆ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงแบบทุกคนที่มีความฝัน
ครับ
ให้มาลองแบบลองเดินตามเส้นทางตัวเองดู ถ้าเกิดว่ามีคนที่แบบคอยชี้นำที่แบบดี เราก็จะแบบไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นครับ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
คร
ะ
ครับ
ับ
เดี๋ยวอินเสิร์ต
Welcome to Star Society.